สวัสดีทุกคนค่ะ เช้านี้เบิ่งหิมะจ้ะพี่น้อง กำลังลงพุ้น หิมะส่งท้ายจริงๆ นะคะ ส่งท้ายอีหลี แล้วก็หนักพร้อมนะ 80% ของพื้นที่นะ ดูความหนานะ เบิ่งความหนา เกือบประมาณนี้เลยจ้ะทุกคน เบิ่งจ้ะ กำลังลงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 7 โมงเช้าด้วยค่ะนี่ เบิ่งภาพบรรยากาศ ติด -3 นะคะ -3 หิมะตกแบบนี้เลย มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ลงมา เบิ่งถนนที่เฮาจะกวาดค่ะทุกคน โอ้ย น้องเหมียว เบิ่งจ้ะ หนักอีหลีมื้อนี้จ้ะ พยากรณ์เตือนแล้วนะคะ เตือนแล้วว่ามื้อนี้สิตกแฮงแล้วหนักแฮงนะ นี่จ้ะ นี่ข้างโรงงานเด้จ้ะนี่ ข้างโรงงาน เบิ่ง เบิ่งสดๆ เลยค่ะ หนักจริงนะคะ ก้อนใหญ่ๆ อย่างนี้เลย นี่ ตกลงมา ก้อนแบบใหญ่แบบนี้เลย พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตรงนี้นะคะ ดูความหนาของหิมะที่มันตกใส่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ พุ้น เป็นหนามาก พุ้นน่ะ นกกำลังหลบความเย็นนะ หลบความเย็น ตกวันนี้ก็น่าจะเบิดแล้วนะคะ สำหรับประเทศเกาหลีเนาะ ตอนนี้อยู่ที่เดือน 3 เดือนมีนานะคะ วันที่ 18 นะ 18 หิมะส่งท้ายของเรานะ ปีนี้ปีหน้าพ้อกันใหม่ละค่ะหิมะ <laughs> เบิ่งดูจ้ะ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ กำลังตกลงมาเลยนะคะ คนก็จะเฮ็ดงานด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ